สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยแล้วเลือดใคร หมอพรทิพย์เผยแล้วผ้าสีขาวบังแจ็ค อ้างมีคราบเลือดแตงโม สรุปเป็นเลือดใคร จากกรณีที่บังแจ็คเคยอ้างว่ามีหลักฐานสำคัญเป็นผ้าขาวคาดเอว เปื้อนคราบเลือดติดมาด้วย หลายคนสงสัยว่าผ้าคาดเอวผืนนี้เป็นของแตงโมจริงหรือไม่ บังแจ็คยังได้มีการติดต่อแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ ให้นำภาพไปตรวจสอบเพื่อนำไปเป็นหลักฐานในคดีแตงโม ล่าสุดเปิดเผยถึงผลคราบเลือดบนผ้าคาดเอวผืนนี้จากปากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ผ่านรายการดราม่าวันนี้ว่า ผลเลือดบนผ้าขาวที่ส่งมาจากต่างประเทศออกแล้ว สรุปเป็นเลือดผู้ชาย ดังนั้นไม่ใช่เลือดแตงโมแน่นอน เป็นหลักฐานปลอม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ